โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาทำคลิปเปิดกล่องกันนะครับผมนะพอดีว่าสั่งไอ้เจ้าโซลาร์เซลล์นะครับผมนะแล้วครั้งที่แล้วนะขนส่งมาไม่ได้เรื่องเลยครับมันแตกนะ ก็เลยคุยกับเจ้าของผลิตภัณฑ์นะเขาส่งของให้มาใหม่ครับ อันนี้เราก็จะ แกะอย่างประณีตเลยนะครับทุกคนครับนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า มันจะแตกเหมือน ครั้งที่แล้วไหมนะครับทุกคนครับครั้งนี้ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าแม่งขนส่งแม่งแย่มากจริงๆทุกคน นะครับขนส่งแย่มากแตกละเอียดเลยนะครับ อ่ะสภาพกล่อง อันนี้ นะครับเป็นโซลาร์เซลล์ดูที่ว่า มาลุ้นกันครับว่าข้างในแม่งจะเป็นยังไงครับ นะครับ โอ้โห ลุ้นได้ไหมเนี่ยดูดิ เอ้ย นะ คือแม่งเป็นที่ขนส่งครับทุกคนนะครับ แต่เจ้าของผลิตภัณฑ์เขาก็ต้องรับผิดชอบแหละนะครับลองดูครับ มันจะแตกอีกไหมครับทุกคนลุ้นกันมาครับ ลุ้นกันครับคือข้างในมันเป็นโฟมแล้วนะ เนี่ย ลองดูกันครับทุกคนครับ เนี่ยนะข้างในมีถ่านมีรีโมทด้วยนะครับ แล้วก็มี สายไฟเนาะ มีสายไฟลุ้นกันครับทุกคน ลุ้นกันครับ แตกไหม อ๋อนี่มีขาตั้งด้วยอ่ะปึ๊บ เฮ้ย ไม่แตกเนาะ นี่ไม่แตกเนาะ โอ้ย โล่งอกโล่งอก โล่งอกครับนี่ไม่แตกเนาะครั้งนี้ คือโหเมื่อครั้งที่แล้วนะทุกคน แตกทั้งโคมไฟแตกทั้งโซลาร์เซลล์ครับ นี่ โคตรเซ็งเลยอ่ะ นะครับอันนี้คือโคมไฟครับ300 กว่าบาทครับทุกคนก็ผมก็โอเคมากเลย นะครับมันก็ไม่ได้ นั่นมากโอเคอยู่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะว่ามันจะใช้ได้ดีขนาดไหนนะครับผมนะสำหรับเจ้า โคมไฟอันนี้ครับทุกคนนี่ นะ ประมาณนี้แล้วก็มีโซลาร์เซลล์แต่กล่องนี้เยินมากเลยนะทุกคน นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า มันจะใช้งานได้แค่ไหนครับ โอเคครับทุกคนครับเรามารีวิวนะครับ โซลาร์เซลล์ ไฟส่องสว่างนะครับผมนะก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะอันนี้ซื้อมาจาก Shopee ครับ300 บาทนะครับผมนะซึ่งจริงๆแล้วยี่ห้อนี้ผมก็ไม่ได้สนใจหรอกว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่มันเป็น Philip จริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้บอกตรงๆว่าไม่ทราบจริงๆนะครับผม นะครับแล้วก็ของที่ให้มาเนี่ย300 กว่าบาทเนี่ยก็มีแผงโซลาร์เซลล์ หนึ่งอันเล็กๆนะครับผมนะประมาณแบบกรอบกระจกสองหน้าอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็มี นี่ครับมี เป็นไฟกรอบไฟนะครับผมนะแล้วก็มีกล่องเย็นสักนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับใช้งานได้ปกติทั่วไป วิธีการใช้งานก็คือว่ามันก็มีสาย5เมตรเขาให้สาย5เมตรมาด้วยนะครับทุกคนนะครับ สาย5เมตรตรงนี้ต่อพ่วงไปครับทุกคนนะครับมันเป็นแจ็ค เนี่ยครับมันขั้ว2ขั้วเนี่ยพอมันคือมัน auto ครับทุกคนเนี่ย พอ แสงแดดส่องเข้าโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ทำงานปุ๊บไปที่แบตเตอรี่ของหลอดไฟมันก็ทำงานเลยครับทุกคนนะครับ อันนี้ เสียบเข้าไปก่อน เสียบเข้าชาร์จไฟแบตเตอรี่เหมือนเดิมก่อนนะครับทุกคน ซึ่งโดยกระบวนการทำงานอ่ะมันเราก็จะเสียบอย่างนี้อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับผมนะแต่กระบวนการของ รีโมทแล้วกันนะของรีโมทเนี่ยคือถ้ามันจะมีกดปุ่ม ใช้งานง่ายต้องบอกว่าใช้งานง่ายเรื่องปุ่มต่างๆเนี่ยนะครับผมเขาให้ถ่านมาด้วยนะครับ ก็คือว่าถ้า auto เนี่ย ก็คือกด auto แล้วนะครับผมนะถ้า ไม่มีแสงถ้าไม่มีแสงปุ๊บ นี่ครับปุ๊บ มันจะติดเองเลยใช่ไหมเห็นไหม แน่เห็นไหมครับว่ามันจะติดเองเลยแต่ถ้า มีแสง ก็ ไม่ติดแล้วนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็3 ชั่วโมงก็คือติดมันมีปุ่มติด3ชั่วโมงนะครับอันนี้5ชั่วโมง ก็คือว่าต้องไม่มีแสงก่อนนะลองไม่มีแสงดูครับ นะ3ชั่วโมงอันนี้ครับก็มันก็จะติดไป3ชั่วโมงมันมีปุ่ม5ชั่วโมง มันก็จะติดไป5ชั่วโมงมี8ชั่วโมง มันก็จะติดไป8ชั่วโมงครับทุกคนนะครับผมนะแต่ว่า ถ้ามี อยู่ใน step การชาร์จนะครับ อยู่ใน step การชาร์จถ้าเราอยากจะ on เนี่ยก็มีปุ่ม on off ครับทุกคน on on ปึ๊บเห็นไหมครับเนี่ย on นะแล้วก็ off off โอเคนะครับใช้ได้เลย ส่วนอันนี้2ปุ่มข้างล่างนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรลองกดดูแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นไฟกระพริบเหรอ พอดีไม่ได้อ่านคู่มือครับก็เลยไม่รู้ครับผมน่าจะประมาณนี้นะครับก็สรุปแล้วก็ใช้ได้แหละนะครับ300 บาท ใน Shopee ครับทุกคนนะครับผมนะโอเค ประมาณนี้ขอบคุณครับ